เมื่อเราเริ่มอยากให้ใจสงบ เรามักเริ่มด้วยความพยายาม นั่งลง หลับตา ตั้งใจให้แน่วแน่ แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ใจกลับยิ่งไหว เหมือนน้ำที่พยายามให้หยุด แต่ยิ่งกด ยิ่งเกิดคลื่นเล็กๆ ไม่รู้จบ บางครั้งเราลืมไปว่า การนิ่งไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่มันเป็นสิ่งที่ค่อยๆ ปรากฏ เมื่อสิ่งที่รบกวนหยุดทำงาน เหมือนผลไม้ที่สุกเพราะเวลาไม่ใช่เพราะเราดึงมันให้สุกเร็วขึ้น พุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุผู้มีอินทรีย์แก่กล้า ย่อมรู้เองเห็นเอง คำว่า อินทรีย์หมายถึงพลังของใจศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา เมื่อพลังเหล่านี้ยังอ่อน เราต้องอาศัยแรงผลัก แต่เมื่อถึงจุดที่สุกงอม มันจะทำงานของมันเองโดยไม่ต้องบังคับ ลองนึกถึงช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราเหนื่อยจากการควบคุมทุกอย่าง พอวันหนึ่งเราเริ่มวางมือ สิ่งต่างๆ กลับเข้าที่ของมันเอง ใจคนก็ไม่ต่างกัน การฝึกที่แท้ไม่ใช่เร่งให้ดี แต่ทำให้เหตุพร้อมแล้วผลจะเกิดเอง อินทรีย์แก่กล้าคือภาวะที่เหตุทั้งห้าสมบูรณ์ ศรัทธาไม่ล้นจนหลง ปัญญาไม่เย็นจนแห้ง วิริยะไม่แข็งจนตึง สมาธิไม่แน่นจนปิดใจ และสติอยู่ตรงกลาง เหมือนแสงอาทิตย์อุ่นที่คุมอุณหภูมิทุกอย่างพอดี เมื่อทั้งหมดนี้เข้าที่ ใจจะเริ่มนิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ความเงียบที่ต้องคุม แต่เป็นความสงบที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่การหลบหนี แต่คือการกลับมารู้ตัวอย่างเต็ม สิ่งที่เราจะเดินทางไปพร้อมกันในตอนนี้ คือการมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้น จากใจที่ต้องพยายามให้สงบ สู่ใจที่สงบเพราะเข้าใจ และระหว่างทางนั้นเอง เราจะเห็นว่าทุกความพยายามที่ผ่านมามีค่า เพราะมันคือทางที่ทำให้อินทรีย์ในใจเราค่อยๆ แก่กล้า เหมือนต้นกล้าที่เพิ่งตั้งลำ ใบยังอ่อน ลมเพียงเบาๆก็เอนไหว ใจของเราตอนเริ่มฝึกก็ไม่ต่างกัน เรานั่งลง หลับตา พยายามให้สงบ แต่เสียงรอบตัวกลับชัดขึ้น ความคิดยิ่งไหลมาเร็วกว่าเดิม บางครั้งเรายิ่งบังคับ ยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งอยากนิ่ง ใจก็ยิ่งดิ้น ช่วงนี้คือช่วงที่อินทรีย์ยังอ่อนศรัทธาเริ่มมีแต่ยังไม่มั่น เพียรมีแต่ยังไม่รู้ทิศ สติยังหลุดเป็นระยะระยะ สมาธิพอเกิดก็แตก ปัญญายังไม่ทันได้ใช้ ก็ถูกอารมณ์ดึงไปก่อน มันคือช่วงที่เรายังต้องพยายาม เหมือนนักดนตรีหัดใหม่ที่ยังต้องนับจังหวะทุกจังหวะ เสียงอาจยังไม่สวย แต่ทุกครั้งที่ฝึก นิ้วจะเริ่มจำ เสียงจะเริ่มกลม ใจของเราก็เรียนรู้แบบนั้น จากความไม่สมบูรณ์ ถ้าไม่มีระยะนี้เราจะไม่รู้เลยว่าเหนื่อยเพราะอะไร เราจะยังคงเร่งโดยไม่เคยเห็นแรงที่ผลักเราเอง อินทรีย์ที่ยังอ่อนทำให้เราต้องพึ่งแรงภายนอก แรงคำสอน แรงเพื่อน แรงศรัทธา แต่เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มเห็นว่าแรงเหล่านั้นไม่อาจทำให้สงบได้ตลอด เราจะเริ่มหันกลับมามองแรงภายใน เหมือนต้นกล้าที่ต้องอาศัยไม้ค้ำในช่วงแรก แต่ไม้ค้ำไม่ได้ทำให้ต้นแข็งแรง สิ่งที่ทำให้มันยืนอยู่ได้ คือรากที่ค่อยๆชอนชัยลึกลงในดิน เมื่อรากมั่นคง ลมแรงแค่ไหนก็เพียงไหวไม่หัก ใจที่ฝึกก็เช่นนั้น ช่วงที่ยังอ่อนเราจะสั่นง่ายหวั่นไหว แต่ทุกครั้งที่ล้มแล้วกลับมาใหม่ศรัทธาจะเริ่มมั่น สติจะเริ่มจำทางกลับ วิริยะจะไม่หุนหัน แต่มีความต่อเนื่อง และสมาธิจะค่อยๆนิ่งขึ้น โดยไม่ต้องขู่ตัวเองให้สงบ นี่คือระยะของการเรียนรู้จากความไม่มั่นคง มันไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือการเติบโตตามธรรมชาติ เพราะถ้าไม่เคยสั่น เราก็ไม่รู้คุณค่าของความมั่น และเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่า ทุกครั้งที่ใจพยายามจนเหนื่อย มันไม่ได้สูญเปล่าเลย มันคือการฝังรากของอินทรีย์ในใจเราให้ลึกขึ้นอีกนิด เพื่อวันหนึ่งเมื่อรากนั้นแข็งแรงพอ เราจะไม่ต้องพยายามยืนอีกต่อไป เพราะใจจะยืนได้เอง เมื่อเรามองใกล้เข้าไปในใจ จะเห็นว่าความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับการนั่งนานแค่ไหน แต่มันอยู่ที่องค์ประกอบในใจว่าเท่ากันหรือไม่ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ทั้งห้าสิ่งนี้คือเสาที่ค้ำจุนจิตไว้ ถ้าเสาใดเสาหนึ่งเอนบ้านย่อมเอียง ถ้าเสาหนึ่งสูงเกิน อีกเสาหนึ่งเตี้ยเกิน ความมั่นคงก็หาย บางคนมีศรัทธามาก แต่ขาดปัญญา จิตจึงกลายเป็นการเชื่อโดยไม่ตรวจสอบ เหมือนคนเดินกลางป่าในความมืด เห็นแสงอะไรก็คิดว่าเป็นทาง แต่บางคนกลับมีปัญญาแหลมคม แต่ขาดศรัทธา รู้ทุกอย่างแต่ไม่ยอมก้าว เพราะไม่มั่นใจในสิ่งที่ยังมองไม่เห็น บางคนเพียรเกินไปจนใจตึง พอเหนื่อยก็ท้อ เพราะไม่เห็นผล บางคนกลับผ่อนเกินไปจนเพียรกลายเป็นความเฉื่อย ระหว่างสองฝั่งนี้คือจุดที่วิริยะต้องรู้จักพอดี สติเป็นเสาที่อยู่ตรงกลาง เป็นเหมือนเชือกที่ผูกเสาทุกต้นให้เท่ากัน คอยระลึกเมื่อศรัทธาเริ่มล้น ปัญญาเริ่มแข็ง คอยเตือนเมื่อเพียรเริ่มตึง สมาธิเริ่มแน่น สติจึงไม่ใช่การระลึก แต่คือการรักษาสมดุลของใจ ลองนึกถึงเวลาที่เรากำลังเดินบนสะพานไม้ ถ้าก้าวเร็วเกินไปจะสั่น ถ้าก้าวช้าเกินไปจะเสียจังหวะ แต่ถ้าก้าวด้วยความรู้ตัว ทุกย่างก้าวจะมั่นคง แม้สะพานจะโยก นั่นคือภาวะของใจที่มีอินทรีย์ทั้งห้าอยู่ในที่ของมัน ใจที่สมดุลไม่ใช่ใจที่นิ่งสนิทตลอดเวลา แต่เป็นใจที่รู้ทันเมื่อเริ่มเอนและปรับกลับมาได้โดยไม่ต้องตำหนิตัวเอง พุทธองค์ตรัสว่าศรัทธาและปัญญาต้องสมดุลดุจดาบสองคม วิริยะและสมาธิต้องเสมอกันดังคันธนูที่ดี เมื่อสิ่งเหล่านี้เท่ากัน จิตย่อมตั้งมั่นโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อเราฟังเสียงลมพัดผ่านเสา เราจะรู้ว่าความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่ความแข็ง แต่ที่การตั้งเท่ากันอย่างพอดี ใจของเราก็เช่นกัน ไม่ต้องพยายามให้สูงกว่าคนอื่น เพียงตั้งให้ตรงกับธรรมก็พอแล้ว และเมื่อเสาทั้งห้าตั้งมั่น ใจจะเริ่มมีแรงใหม่ แรงที่ไม่ใช่การผลัก แต่เป็นแรงดึงสู่ความสงบอย่างเป็นธรรมชาติ นั่นคือจุดที่อินทรีย์เริ่มเติบโตจากความพยายาม ไปสู่ความเข้าใจที่ทำให้เพียรกลายเป็นสิ่งอ่อนโยน แต่ระหว่างเสาที่ตั้งเท่ากัน ยังมีบางสิ่งที่มองไม่เห็น แรงเพียรที่ขับให้ใจเดินต่อ เพียรเป็นคำที่เราคุ้นจนเหมือนง่าย แต่เพียรแบบไหนกันแน่ที่ทำให้ใจค่อยๆสุกงอม บางคนเพียรด้วยแรงผลักของความอยาก อยากดี อยากสงบ อยากพ้นทุกข์ให้เร็วที่สุด แต่ผลกลับตรงข้าม เหมือนคนวิ่งขึ้นเขาโดยไม่พัก เหนื่อยจนล้มก่อนถึงยอด เพียรที่ฝืนมักเริ่มจากความกลัว กลัวล้ม กลัวไม่พัฒนา กลัวไม่พ้นทุกข์ แต่เพียรที่ถูกทางเริ่มจากความเข้าใจ เข้าใจว่าทุกสิ่งค่อยๆเปลี่ยนได้ตามเหตุ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องหยุด แค่เดินต่ออย่างมีสติ พุทธองค์ตรัสไว้ว่า เพียรด้วยปัญญาย่อมไม่เหน็ดเหนื่อย เพราะปัญญาจะรู้ว่าจังหวะไหนควรเร่ง จังหวะไหนควรหยุด เหมือนช่างตีเหล็กที่รู้ว่าควรตีตอนเหล็กแดง ไม่ใช่ตอนเย็นจนแข็ง มีครั้งหนึ่งที่พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ตั้งใจเต็มที่ แต่ทำไมยังไม่สงบ พระพุทธเจ้าตรัสตอบเพียงว่า สายพิณที่ตึงเกินไปจะขาด สายที่หย่อนเกินไปจะไม่ดัง สายที่พอดีจึงให้เสียงที่ไพเราะ นั่นคือหัวใจของเพียรที่ไม่ฝืน ในชีวิตประจำวัน เราอาจเจอเหตุการณ์เดียวกันนี้ บางวันเราทำงานเต็มแรงแต่เหนื่อยล้า อีกวันเราทำเท่าเดิม แต่ใจไม่ทุกข์เท่าเดิม สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่ปริมาณของการทำ แต่คือแรงภายในที่ผลักเรานั้นมาจากที่ใด เมื่อแรงเพียรเกิดจากความเข้าใจ ใจจะไม่ต่อต้าน แม้เจอสิ่งยากก็ยังสงบได้ เหมือนเรือที่แล่นไปข้างหน้า เพราะลมพัดพอดี ไม่แรงเกิน ไม่อ่อนเกิน และเมื่อเรายอมรับว่าทุกอย่างต้องใช้เวลา การเพียรจะกลายเป็นสิ่งอ่อนโยน ไม่ใช่สิ่งบังคับ ถ้าเรามองดูผู้ที่ภาวนามานาน เราจะเห็นว่าพวกเขาไม่เร่งเหมือนเมื่อก่อน แต่กลับไม่หยุดพัฒนา เพราะพลังในใจเขาพวกเขาเปลี่ยนจากต้องทำมาเป็นได้ทำ จากอยากได้ผลมาเป็นเห็นเหตุที่งอกงามในตัวมันเอง นี่คือจุดเริ่มของความสุกงอม เมื่อเพียรไม่ใช่การบังคับ แต่คือการปล่อยให้ธรรมะทำงาน แรงที่เคยผลักเริ่มกลายเป็นแรงที่ดึง ใจจึงไม่กระโจนไปข้างหน้า ไม่ถอยหลัง แต่ยืนอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบ และเมื่อใจเริ่มรู้รสของความเพียรที่ไม่ฝืน ความเหนื่อยที่เคยมีจะค่อยๆคลาย ไม่ใช่เพราะเราได้ผลลัพธ์ใหญ่โตอะไร แต่เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า เส้นทางธรรมไม่ต้องรีบเดินให้ถึง แค่เดินอย่างไม่ฝืนก็เพียงพอแล้ว จนวันหนึ่ง แรงเพียรที่เคยผลักเริ่มหายไป แต่ใจกลับยังคงเดินต่ออย่างมั่นคง ไม่ใช่เพราะฝืน ไม่ใช่เพราะตั้งใจเกิน แต่เพราะสิ่งในใจเริ่มสุกงอมพอดี นี่แหละคือช่วงที่อินทรีย์แก่กล้า เมื่อศรัทธาไม่ต้องขอ ปัญญาไม่ต้องคิด วิริยะเกิดขึ้นเอง สติตั้งมั่นเอง และสมาธิกลายเป็นพื้นดินธรรมชาติของใจ ภาวะนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่จากการฝึกที่ยาวนานและเข้าใจเหตุ เหมือนผลไม้ที่ผ่านแดด ผ่านฝน ผ่านการยืนอยู่โดยไม่เร่งให้สุก ถึงวันหนึ่งมันก็สุกเอง ไม่ต้องบังคับ ในช่วงเช่นนี้ ใจจะนิ่งโดยไม่ต้องสั่ง เหมือนผิวน้ำที่ใสจนเห็นก้นบึง ทุกสิ่งยังอยู่เหมือนเดิม เสียงยังมี ความคิดยังไหล แต่ใจไม่เข้าไปคลื่นกับมันอีกต่อไป บางครั้งเราจะรู้สึกว่านี่มันต่างจากที่เคยฝึกมา เพราะที่ผ่านมาเราคุ้นกับการทำแต่นี่คือการเห็น แค่เห็นอย่างชัดโดยไม่มีผู้บังคับ ความสงบจึงไม่ใช่ผลจากความพยายาม แต่เป็นผลจากความเข้าใจ พุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้มีอินทรีย์แก่กล้าย่อมบรรลุธรรมโดยพลัน คำว่าโดยพลันไม่ได้หมายถึงเร็วในเวลา แต่มันหมายถึงเมื่อเหตุพร้อมผลก็เกิดทันที เหมือนแสงที่ปรากฏทันทีเมื่อม่านถูกเปิด ไม่ต้องขอ ไม่ต้องรอ แค่ถึงเวลา ผู้มีอินทรีย์แก่กล้าไม่ได้หมายถึงผู้มีอำนาจพิเศษ แต่คือผู้ที่ใจตั้งอยู่ในธรรม ศรัทธาไม่หวั่นต่อความสงสัย ปัญญาไม่หลงในความคิด สติไม่ขาดช่วง วิริยะไม่ร้อนแรงเกินไป สมาธิไม่แน่นจนแข็ง ทุกสิ่งนี้รวมกันจนกลมกลืน เหมือนเสียงดนตรีที่ไม่ต้องคุมก็ไพเราะได้เอง เมื่อถึงจุดนี้ใจจะเริ่มเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึก ไม่มีการกด ไม่มีการเร่ง ไม่มีการต้าน ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ราวกับชีวิตทั้งชีวิต เคยพยายามเพื่อมาถึงตรงนี้ จุดที่ไม่ต้องพยายามอีก และเมื่อจิตตั้งมั่นในสมดุล ทุกข์ที่เคยหนักจะไม่หายไปทันที แต่มันไม่มีอำนาจเหมือนก่อน เพราะใจเห็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงสิ่งเกิดดับ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เขา แค่สิ่งหนึ่งในธรรมที่กำลังแสดงตัว อินทรีย์แก่กล้า คือจุดที่ธรรมะเริ่มทำงานเอง เราจะรู้ว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการบังคับใจ แต่มันคือการที่ทุกส่วนในใจพร้อมกัน และเมื่อถึงเวลานั้น ความนิ่งจะไม่ใช่สิ่งที่เราฝึกให้เกิด แต่เป็นสิ่งที่ธรรมะเปิดเผยให้เห็นด้วยตนเอง แต่บางครั้งความนิ่งนั้นเอง กลับกลายเป็นกับดักที่ละเอียดที่สุด เมื่อใจเริ่มสงบ เรามักเผลอคิดว่า ถึงแล้ว เหมือนนักเดินทางที่เห็นแสงไกลๆ แล้วเข้าใจว่าปลายทาง แต่จริงๆ แล้วมันแค่ช่วงที่ฟ้าเปิด หลายคนเมื่อเจอความสงบจึงหยุดเพียร บางคนกลับหลงในความนิ่งนั่นเอง เหมือนคนยืนอยู่กลางน้ำแล้วเผลอหลงในภาพสะท้อนของตัวเองในผิวน้ำ ความสงบกลายเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้ ไม่กล้าให้มันหาย ไม่กล้าให้มันขยับ แต่ความสงบที่ต้องคอยรักษา ยังไม่ใช่ความสงบที่แท้ เพราะธรรมชาติของจิตที่เข้าใจจริง มันไม่กลัวความเคลื่อนไหวอีกต่อไป จิตไม่หนีอารมณ์ แต่รู้เท่าทันอารมณ์ ไม่หนีทุกข์ แต่เห็นทุกข์ตามจริง มีพระสูตรหนึ่งกล่าวว่า ภิกษุผู้ยังกลัวความฟุ้งซ่านยังไม่หลุดพ้นจากความยึดในสมาธิ นั่นคือจุดที่เราต้องเรียนรู้ใหม่ว่า สมาธิไม่ใช่ที่หลบโลก แต่คือที่มองโลกอย่างไม่หวั่นไหว บางคนเมื่อเห็นจิตนิ่ง ก็เผลอคิดว่าไม่ต้องฝึกอีก แต่จริงๆ แล้ว อินทรีย์ที่แก่กล้าต้องรักษาสมดุลอยู่เสมอ เพราะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง อินทรีย์ทั้งห้าก็เปลี่ยนตาม หากปล่อยให้ข้างใดอ่อนลง ความเท่ากันนั้นก็เสีย ศรัทธาต้องคงอยู่ เพื่อไม่ให้ปัญญาแข็งจนเย็น ปัญญาต้องคงอยู่ เพื่อไม่ให้ศรัทธาพาไปหลง วิริยะต้องคงอยู่ เพื่อให้ใจยังขยับอย่างอ่อนโยน สมาธิต้องคงอยู่ เพื่อให้ความเพียรไม่กลายเป็นความวุ่น และสติต้องคอยระลึกอยู่เสมอว่าไม่มีอะไรควรยึดไว้แม้แต่ความสงบ ในช่วงที่ใจนิ่ง เราอาจสังเกตเห็นบางสิ่งเล็กๆ อัตตาที่แอบซ่อนในคำว่า ฉันสงบแล้ว เมื่อเห็นตรงนี้ชัด ความนิ่งจะเปลี่ยนจากการคุมมาเป็นการเข้าใจ ใจจะคลายจากการเป็นผู้ทำกลายเป็นเพียงผู้เห็นที่ไม่ต้องควบคุมอะไรเลย ธรรมะไม่ได้สอนให้หยุดฝึก แต่สอนให้ฝึกอย่างรู้จังหวะ เมื่อถึงจุดหนึ่ง การเพียรคือการไม่ต้าน เมื่อถึงอีกจุดหนึ่ง การปล่อยคือการเพียร สองอย่างนี้ไม่ขัดกัน แต่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ความสงบจะไม่กลายเป็นสิ่งที่ต้องรักษา แต่จะกลายเป็นสภาวะธรรมดาที่อยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงได้ ใจไม่ต้องปฏิเสธความเคลื่อนไหวอีกต่อไป เพราะเห็นแล้วว่าทั้งความนิ่งและความเคลื่อนไหว ต่างก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมะเดียวกัน และเมื่อเห็นตรงนี้ได้ เราจะกลับมาสู่ความสมดุลอีกครั้ง ไม่ตึง ไม่หย่อน ไม่หลงในความนิ่ง แต่ยืนอยู่ตรงกลางของชีวิตอย่างเรียบง่ายและอิสระ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปลายทาง แต่คือจุดที่ธรรมะเริ่มทำงานของมันเอง เมื่อเหตุพร้อม ผลย่อมเกิด เหมือนฤดูร้อนที่จบลงโดยไม่ต้องประกาศ และฤดูฝนก็เข้ามาอย่างเงียบๆ สภาวะใจที่สุขเต็มแล้วไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือใจที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบอย่างสงบ ไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่ต้องคอยตัดสินสิ่งใดอีก เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุแห่งมันเอง ผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้า ถึงตรงนี้จะไม่ต้องตั้งคำถามว่าถึงหรือยัง เพราะไม่มีสิ่งใดต้องถึง ไม่มีสิ่งใดต้องหนี ทุกข์ยังเกิดแต่ไม่ครอบงำ สุขยังมีแต่ไม่หลงเพลิน ความนิ่งและความเคลื่อนไหวอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน เหมือนแสงเย็นของยามเย็น ไม่ได้สว่างจ้าเหมือนเที่ยงวัน แต่มันอบอุ่น นุ่มและพอดี ใจที่สุกเต็มก็เช่นนั้น ไม่เร่าร้อน ไม่เย็นชา แค่สมดุลในทุกลมหายใจ เมื่อถึงภาวะนี้ การปฏิบัติไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ แต่กลายเป็นวิถีของการมีอยู่ เราจะเดิน จะพูด จะเงียบ ก็ไม่หลุดจากธรรม เพราะธรรมไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในทุกขณะของรู้ตัว บางคนถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าถึงสภาวะนี้ คำตอบอาจง่ายเกินคาด เมื่อไม่มีคำถามนั้นเกิดขึ้นอีก เมื่อใจไม่ต้องตรวจสอบตนเองตลอดเวลา แต่พร้อมเปิดรับทุกสิ่งโดยไม่หวั่นไหว นั่นคือสัญญาณของการสุกเต็ม พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้รู้ย่อมอยู่ด้วยปัญญา ผู้ตื่นย่อมไม่หลับไหลในอวิชชา ผู้เบิกบานย่อมไม่กลับสู่ความเศร้าอีก ประโยคนี้ไม่ใช่คำบอกทาง แต่คือภาพของจิตที่สมบูรณ์ในตนเอง ในวันที่ใจสุกเต็ม เราจะเห็นว่าทุกความพยายามที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าเลย แม้แต่ช่วงที่เคยล้ม เคยหลง เคยเหนื่อย ล้วนเป็นส่วนของการเติบโต เหมือนผลไม้ที่ต้องผ่านแดดแรง ฝนหนัก ลมแรง กว่าจะมีกลิ่นหอมที่งดงามได้ในที่สุด ใจที่สุกเต็มแล้วจึงไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก เพราะไม่ต้องแสดงไม่ต้องอธิบาย เพียงอยู่ในธรรมอย่างเรียบง่าย เงียบแต่เต็มไปด้วยความรู้ อ่อนโยนแต่มั่นคง และในความเงียบนั้นเอง คือเสียงของธรรมที่ดังที่สุด ทุกเส้นทางที่เราเดินผ่านมา จากวันที่ใจยังต้องพยายามจนเหนื่อย จนถึงวันที่มันนิ่งได้เองโดยไม่ต้องบังคับ ทั้งหมดนั้นคือเรื่องเดียวกัน เรื่องของการสุกงอม อินทรีย์แก่กล้าไม่ได้หมายถึงการมีพลังเหนือใคร แต่มันคือการที่เหตุทั้งห้าภายในเราสมดุล ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา แต่ละอย่างเติบโตจากประสบการณ์จริง จากความล้ม ความลังเล ความเหนื่อย และความเข้าใจ เราเริ่มจากการฝึกให้ใจนิ่ง ต่อด้วยการเห็นว่าแรงเพียรไม่ต้องฝืน จนมาถึงการปล่อยให้ธรรมะทำงานของมันเอง กระบวนการทั้งหมดไม่ได้อยู่ในตำรา แต่มันเกิดขึ้นในใจของเราเอง ทุกครั้งที่เรายอมเรียนรู้จากสิ่งที่เกิด เมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าไม่มีช่วงไหนที่สูญเปล่าเลย เพราะแม้ตอนที่ใจยังอ่อน อินทรีย์ก็เริ่มงอก แม้ตอนที่ใจสับสน อินทรีย์ก็เริ่มเรียนรู้ความไม่เท่ากัน และแม้ตอนที่ใจนิ่ง อินทรีย์ก็ยังเติบโตต่อ พุทธองค์ตรัสว่า ธรรมะย่อมทำหน้าที่ของตนเอง ผู้ใดไม่ขัดขวางย่อมเห็นธรรมโดยไม่ต้องแสวงหา คำนี้คือหัวใจของอินทรีย์แก่กล้า เพราะเมื่อใจหยุดเร่ง หยุดต้าน และอยู่กับความจริงตรงหน้า ธรรมะก็เผยตัวเองออกมาอย่างช้าๆ เหมือนแสงที่ค่อยส่องผ่านหมอกในยามเช้า อินทรีย์แก่กล้าจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่คือภาวะที่ทุกองค์ประกอบในใจพร้อมกัน พร้อมจะรู้ พร้อมจะเห็น พร้อมจะวาง ไม่ต้องอาศัยแรงผลักจากความอยากอีกต่อไป ถ้าเราฟังซีรีส์นี้ตั้งแต่ต้นจนจบ จะเห็นเส้นทางเดียวกันที่ใจค่อยๆเดินผ่าน จากพยายามให้สงบ พร้อมเห็นเหตุของความไม่สงบ พร้อม สงบ เพราะเข้าใจ นี่คือวงจรของการฝึกที่แท้จริง ในที่สุด อินทรีย์แก่กล้า คือใจที่เชื่อมั่นในธรรม เพียรอย่างรู้เหตุไม่ใช่เพียรเพราะกลัว ระลึกรู้โดยไม่ต้องบังคับ ตั้งมั่นโดยไม่ต้องกด และเข้าใจโดยไม่ต้องคิดหา เมื่อถึงตรงนี้การเดินทางจะไม่จบ แต่มันจะเปลี่ยนจากการเดินเพื่อถึง เป็นการเดินเพราะมันคือทางของธรรม ทุกย่างก้าวจะเบา ทุกลมหายใจจะนิ่ง และในความนิ่งนั้น เราจะได้ยินเสียงธรรมที่อยู่ในใจเรามานานแล้ว